พามาลองใช้ iOS18 ใหม่ iPadOS macOS และ watchOS จะมีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้คัดมาให้แล้วครับ สำหรับ iOS18 ใหม่และ OS อื่นๆที่เปิดตัวมาพร้อมกันนะครับก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับซึ่งวันนี้ก็คัดมาให้แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปยังไงก็ต้องฝากกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน mxphone ของเราด้วยนะครับและที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับโฟนก็ได้ทำการอัปเดตเป็น iOS18 เวอร์ชัน Developer Beta แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้แนะนำให้อัปเดตตามแต่อย่างใดเนาะเพราะว่าเขายังเป็น Developer Beta อยู่นะครับมันก็อาจจะมีอาการกระตุกบ้างบั๊กบ้างอันนี้นะครับตรงนี้นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆค่อยอัพตอนที่เป็นเวอร์ชันเต็มดีกว่านะครับแต่ที่จะพามาดูกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือพาดูไฮไลท์เด่นๆหน้าตาของเขาเฉยๆนะว่าหน้าตาเวลาที่เราอัปเดตมาแล้วเนี่ยหน้าตาการทำงานหรือว่าการออกแบบของเขานะครับใน iOS18 จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับและก็สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับจะยังไม่มี Siri นะทุกคน Siri ยังจะเป็น Siri แบบปกติอยู่นะครับยังไม่ใช่ที่เวอร์ชันแบบ AI แบบที่เห็นไปในงานเปิดตัวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเห็นการเปิดตัวไปแล้วนะครับหลายๆคนก็คงแซวว่าหน้าตาของเขาที่อัปเดตมาเนี่ยมันเป็น Android แบบ iOS18 หรือเปล่านะอันนี้ก็มีแบบส่วนคล้ายส่วนเหมือนอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์แรกกันเลยนะครับนั่นก็คือฟีเจอร์การปรับสีไอคอนนั่นเองทุกคนซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ iOS17 มานะครับเราจะสามารถปรับในส่วนของหน้าล็อกได้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ wallpaper อะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็สามารถปรับไปได้อย่างสนุกสนานนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเราสามารถปรับในส่วนของไอคอนได้แล้วนะครับทุกคนซึ่งสามารถปรับเป็นสี dark ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากด Customize กันเลยอ่ะนี่นะครับถ้ากด Automatic ไปนะครับมันก็จะปรับนะครับตามในส่วนของโหมดที่เราตั้งค่าหน้าจอกันนะอันนี้ปนปรับเป็น Dark Mode นะครับไอคอนขอบด้านข้างนะครับทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำนะครับตามสีที่เราตั้งของหน้าจอเลยนะแต่ถ้าปรับเป็น light อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโหมดปกตินะซึ่งตรงนี้เนี่ยโฟนก็ใช้โหมดนะครับหน้าจอเป็นโหมด dark อยู่แต่ว่าไอคอนเนี่ยก็เป็นสีปกติเฮ้อะนะครับทุกคนเพราะว่าเนี่ยมันดูแบบแปลกๆอ่ะโฟนเลยปรับเป็นสีแบบ light นี่นะครับแต่ว่าเราก็สามารถปรับเป็นสี tint ได้เหมือนกันนะครับทุกคนนี่อันนี้มันก็จะจุ่มสีมาตามสี wallpaper background ของเราเลยนะครับหรือว่าเราก็ปรับในส่วนของความสว่างได้เหมือนกันนะทุกคนแบบว่าอยากจะแบบให้มันรู้สึกอ่อนหน่อยถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันเข้มสุดมันก็จะแบบ dark นิดนึงนะครับนี่นะครับทุกคนอันนี้ก็ลองปรับเป็นสีทองดูนะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าทองหรือเปล่านะครับเมื่อกดดูแล้วอะแบบพวก widget อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโดนไปด้วยนะเวลาที่เราเพิ่ม widget อะเนี่ยจากที่มันเป็นสีขาวปกติมันก็จะมีความแบบว่าทองเป็นทองเป็นเหลืองไปด้วยกันทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนี้มันเหมาะกับอะไรมันเหมาะกับคนที่ทำงานในที่มืดอะทุกคนอย่างเช่นการล้างฟิล์มหรือห้องมืดที่เขาล้างฟิล์มตรงนี้นะครับคนล้างฟิล์มเขาจะรู้ดีกันอยู่แล้วเนาะว่าเวลาที่เราอยู่ในห้องมืดแล้วอะสีของหน้าจอทุกคนมันควรที่จะปรับเป็นสีแดงนะครับซึ่งอันนี้เราสามารถปรับเพียงแค่ไอคอนได้หรือว่าเราสามารถปรับทั้ง ส่วนของหน้านี้ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้แล้วแต่เลือกตั้งค่าเลยนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะตั้งค่าเป็นสีอะไรกันนะแต่ว่าอันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของแต่ละคนดีกว่าเนาะว่าบางงานบางอาชีพแล้วเนี่ยบางทีแล้วมันจะต้องย้อมเป็นสีอื่นๆนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ปรับในส่วนของไอคอนเนี่ยให้เป็นไอคอนใหญ่ได้เหมือนกันนะทุกคนสำหรับแบบคุณพ่อคุณแม่เวลาที่ใช้งานแล้วเนี่ยอาจจะแบบว่ามองไม่ค่อยเห็นนะครับก็ปรับเป็นไอคอนใหญ่นี้ได้เหมือนกันและสำหรับใครนะครับที่มี wallpaper ที่เป็นรูปน้องหมาน้องแมวนะครับที่อยู่ตรงนี้เนาะเราก็สามารถเลื่อนนะครับในส่วนของแอปเนี่ยมาไว้ด้านล่างนี่เหมือนกันนะเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาวางติดกันแบบนี้แล้วนะครับเราก็สามารถลากมาวางด้านล่างแบบนี้ได้ อันนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นอิสระมากขึ้นนะครับในการวางแอปครับทุกคนถัดไปที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับในครั้งนี้นั่นก็คือ Control Center เนาะเวลาที่เราปัดลงมาแล้วนี่ทุกคนมันแบบว่ามีความเปลี่ยนไปจากครั้งที่แล้วนะครับเวลาที่เรากดการตั้งค่าสัญญาณมาแล้วอะเขาจะขึ้นเป็นแถบแบบว่ายาวแบบนี้มาเลยนะแล้วก็เป็นการขยายให้เต็มหน้าจอแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะต่างจากครั้งที่แล้วที่เราอาจจะต้องกดค้างไว้แล้วมันก็จะแบบเป็นเมนูขึ้นมานะครับแต่อันนี้มันก็จะมีการปรับปรุงไปนะครับแล้วก็เราสามารถปัดหน้าอื่นๆได้เหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูเพลงนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าเมนูการตั้งค่าสัญญาณทำให้เราเนี่ยสามารถตั้งค่าสัญญาณอะไรได้เต็มหน้ามากขึ้นเนาะและก็ถัดไปก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของไอคอนนั่นเองนี่เราสามารถเพิ่มย่อขยายได้หมดเลยนะครับทุกคนนี่เป็นแบบ4ช่องก็ได้หรือจะเป็น2ช่องแบบนี้หรือจะเป็นช่องเดียวแบบนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกันเนาะและเท่าที่ลองเล่นดูนะครับในส่วนของไฟฉายแอนิเมชันเขาสวยมากนะทุกคนนี่กดมาปึ้งเนี่ยมันจะเป็นแอนิเมชันที่แบบสวยมากและตรงนี้นะมันจะมีแถบทั้งหมด2ข้างเราสามารถปรับนะครับย่อขยายในส่วนของความกว้างของไฟได้ว่าเราเนี่ยอยากจะให้ไฟเนี่ยมากหรือน้อยนะครับอันนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกันแล้วก็ปรับในส่วนของความสว่างก็เร่งขึ้นแบบนี้เลยถ้าปรับให้ความสว่างน้อยก็ลดลงก็อย่างนี้เลยนี่ Apple ก็คือเก่งในเรื่องของแอนิเมชันมากนะครับทุกคนและในส่วนของ widget อื่นๆนะครับก็มีมาให้เราใช้งานแบบเยอะมากเลยนะครับทุกคนนี่ก็หน้าตาการเพิ่ม widget นะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเนาะทำให้เราเนี่ยมีตัวเลือกนะครับ widget เพิ่มมากขึ้นก็จะเพิ่มในส่วนเนี่ย accessibility นะครับหรือว่าจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของ hearing accessibility หรือว่าจะเป็น motor นะครับ accessibility ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนี่อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการปรับนะครับในส่วนของ control center ที่เป็นการปรับครั้งใหญ่ที่สุดของ Apple แล้วแหละอันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับในส่วนของ control center ถัดไปครับในส่วนของเมนูหน้าล็อกตรงนี้นะครับเวลาที่เราปัดมาแล้วเนาะหน้า lock screen ของเรานะครับหรือว่าหน้าโชว์ notification ของเราตรงนี้ปกติแล้วว่าเมนูตรงนี้มันจะปรับไม่ได้นะครับทุกคนมันก็จะเป็นไฟฉายนะครับกับในส่วนของกล้องนั่นเองเนาะนี่แต่ครั้งนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้นะก็คือกด custom ไปนะครับแล้วก็กดนะครับอ่ะลบออกปึ้งไปแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นได้นะครับอ่ะสมมุติว่า Phone เปลี่ยนเป็น calculator แล้วกันนี่มันก็จะมาเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็กด done ไปตึงเวลาที่เราอยู่หน้าล็อกแบบนี้แล้วนะครับก็กดไปใช้งานได้เร็วๆแบบนี้เลยเนาะอ่ะและถัดมาเลยนะครับนั่นก็คือ calculator นั่นเองครั้งนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนไปนะครับปกติแล้วว่าเราจะดูประวัตินะครับในการแบบว่าคิดเลขอะไรอย่างนี้ไม่ได้เนาะแต่ครั้งนี้เราสามารถดูได้แล้วนะครับทุกคนสมมติว่า2คูณ3ไปตึง เขาก็จะมาขึ้นตรงนี้เลยนะประวัติ แล้วก็ในส่วนของเมนูอื่นๆเนี่ยนี่เขาก็จะเพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของ Convert นะครับเราสามารถแปลงค่านะครับเงินตรงนี้ได้เลยเนาะว่าเราอยากจะแปลงค่าเงินอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้นั่นเองก็จะเป็นการลบนะครับการบวกอะไรตรงนี้เนาะก็สามารถปรับได้เหมือนกันนี่ Scientific นะครับก็จะมีเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของ Math Note ก็มีมาเหมือนกันนะครับนี่เราสามารถเขียนได้เลยนะเหมือนที่อยู่ใน tutorial ที่งานเปิดตัวนะครับว่าอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตัวเต็มเดี๋ยวเราจะมาลองกันให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับและถัดไปนะในส่วนของ Action Button เนาะครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเมนูแบบว่าปรับมาให้เราแบบว่าเป็นบางสิ่งบางอย่างเฉยๆนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเรานะครับสามารถปรับได้หลากหลายมากขึ้น อันนี้เนี่ยก็มีมาให้เราเพิ่มเติมนั่นก็คือในส่วนของ Control กับในส่วนของ Accessibility นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Control กันดีกว่าว่าเราสามารถปรับอะไรได้บ้าง ก็จะมี Calculator Timer Dark Mode นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการปรับสัญญาณนี่อันนี้ก็มีมาให้เราใช้งานเยอะเลยนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Find My Watch ก็สามารถปรับได้เหมือนกัน หรือว่าถัดไปนะครับจะเป็นในส่วนของ accessibility เนาะที่สามารถปรับนะครับในส่วนของการเข้าถึงของเราได้ และถัดมาครับครั้งนี้เราสามารถล็อกแอปได้แล้วนะครับทุกคนปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นการล็อกแอปแบบแยกแต่ละแอปไปนะครับถ้าแอปไหนนะครับมีตัวเลือกของการล็อกแอปนะครับหรือว่าการสแกนหน้าเนี่ยก็จะดีไปนะครับแต่ว่าอย่างแอปโซเชียลมีเดียอย่าง IG หรือว่า Facebook เนี่ยเขาจะไม่มีนะครับในส่วนของการใส่สแกนหน้านะครับอันนี้เนี่ยครั้งนี้นะครับเขาก็เพิ่มมาให้ทุกแอปเลยนะครับอย่างสมมุติว่า Phone เนี่ยต้องการที่จะล็อกแอป Instagram ของ Phone นะครับก็กดค้างไว้ไปได้เลยนี่นะครับเขาก็จะมีเมนู require Face ID มานะครับก็จะต้องสแกน Face ID ก่อน 1 ครั้งนะครับถึงจะทำการล็อกได้นะถ้าสมมุติว่าแบบมีใครไม่รู้นะครับอาจจะเป็นเพื่อนเรานะครับมาทำการล็อกนะครับแอปของเราเนี่ยแล้วไม่ใช่หน้าของเขานะครับนี่มันก็จะหานะครับไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะล็อกในส่วนของแอปของเราได้นะจะเป็นเพียงเจ้าของเท่านั้นนะครับที่ทำการล็อกแอปนี่เวลาที่เราเข้ามานะครับเขาก็จะทำการสแกนหน้าให้เราทุกครั้งนะครับเพื่อเป็นการปกป้องนะครับความเป็นส่วนตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งระดับนั่นเอง และตรงนี้นะครับไม่เพียงแค่ล็อกแอปได้เท่านั้นนะครับเราเนี่ยสามารถทำการซ่อนแอปได้เหมือนกันสมมุติว่า Phone ต้องการที่จะซ่อน TikTok นะนี่มันจะไม่มีเมนู Hide ขึ้นมานะครับมันจะซ่อนอยู่ใน Require Face ID นี่อีกทีหนึ่งนะครับนี่แล้วมันจะขึ้นคำว่า Hide and Require Face ID นะครับกด Hide ไปปึ้งสแกนหน้านี่เขาก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าพวก notification ต่างๆ ก็จะไม่แสดงนะครับแล้วก็จะไม่เห็นแอปเนาะไอคอนหรือว่า name นั่นเองกด Hide แอปไปปึ้งหายไปแล้วนะครับนี่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนใครนะครับที่ติดตาม iOS มันก็รู้กันทุกคนอยู่แล้วว่าแบบไอพวกแอปที่เราซ่อนมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งโฟลเดอร์ซ่อนตรงนี้ณขนาดนี้นะครับไม่สามารถที่จะซ่อนได้นะเนี่ยมันไม่มีเมนูให้เราซ่อนนะครับอันนี้อาจจะต้องรออัปเดตอีกทีว่าเขาจะมีเมนูมาให้เราซ่อนไอตัวโฟลเดอร์ hidden นี้หรือเปล่านะครับซึ่งเวลาที่คนอื่นปัดมาแล้วมันเห็นว่ามันมีแบบโฟลเดอร์ซ่อนอ่ะอันนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการเปิดปึ้งอ่ะสแกนหน้าไปหนึ่งทีเราก็จะเห็นแอปที่เราทำการซ่อนไว้ตรงนี้เนาะถ้าสมมุติว่าเราจะเอาออกนะครับก็กด don't require Face ID นี่มันก็จะเด้งกลับมาตรงนี้เลยนั่นเองครับ โอเค และถัดมาคร่าวๆกับแอป iMessage กันบ้างนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าการส่งเวลาข้อความทีหลังได้เหมือนกันนะครับทุกคน เพียงแค่เรากดบวกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกตรงนี้ไปเป็น send later นะครับ นี่เขาก็จะมีเวลามาให้เรานะครับ เลือกส่งทีหลังเนาะสมมติว่าโฟนต้องการที่จะส่งนะครับ8นาทีแล้วกันเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับที่เป็นข้อความที่ยังไม่ได้ส่งแบบนี้นะ และการส่งในครั้งนี้นะครับเราสามารถเลือกลูกเล่นในการส่งได้นะทุกคนสมมติว่าโฟนส่งข้อความไปสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเมนูตรงนี้มานะครับ เป็นตัวกอไก่ตรงนี้เนาะ เป็นเอฟเฟกต์แบบว่านี่ มันก็จะมีเอฟเฟกต์มาให้เราส่งนะครับ หลายแบบเลยทั้ง explode นะครับ หรือว่าจะเป็น shake นะครับสมมติว่ากดเลือกไป 1 อัน ตึงไป เพื่อนของเรานะครับที่ดูข้อความเขาก็จะเห็นนะครับว่าข้อความที่ขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ และถัดมาในครั้งนี้นะครับเราสามารถตั้งค่า text format ได้เหมือนกันนะว่าอยากจะให้เขาตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเอียงนะครับสมมติว่าโฟนตั้งค่าคำว่าอย่าลืมนะครับ เป็นตัวหนา ตัวขีดเส้นใต้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ และเวลาที่เราส่งไปมันก็จะเป็น format text แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า text ที่เราตั้งค่าเอาไว้ก็จะถูกส่งไปแล้วนะครับ ซึ่งเวลาที่เขาส่งมาแล้วก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เลย ซึ่งข้อความที่เราตั้งเวลาเอาไว้นะครับ พอถึงเวลาเขาก็จะส่งไปแบบนี้เลยครับ และถัดไปนะครับที่มีการอัปเดตมายกใหญ่เลยเนาะนั่นก็คือแอป Photo ของเรานั่นเองครับนี่เวลาที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะถูกปรับนะครับเป็นหน้า Library แบบนี้เลยนะ แล้วก็ทุกอย่างนะครับจะถูกรวมเข้ามาในหน้านี้เลยนะ แต่ว่าเมนูอื่นนะครับมันก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับมันก็ไม่ได้หายไปไหนเนาะแต่ว่าจะมีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือ Recent Date ของเรานะครับแล้วก็ People Page ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับในส่วนของ Pin Collection นะครับที่เรา pin เอาไว้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เขาก็จะแยกให้เราตามทริปเลยนะครับว่าเราเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงมาบ้างนะครับรวมไปถึงอัลบั้มเนาะเราก็สามารถเรียกดูอัลบั้มของเราได้ทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับรวมไปถึงตรงนี้นะครับเราก็สามารถดูแชร์อัลบั้มได้เหมือนกันเนาะแล้วก็พวกอื่นๆนะครับก็จะมาอยู่ด้านล่างตรงนี้แทบทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับเพราะเราสามารถกด customize ได้ว่าเราอยากจะให้อันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับอันนี้ก็สามารถเรียกดูได้เหมือนกัน และก็ถัดมาตรงนี้นะครับถ้าเรามาที่หน้ารวมแล้วนะมันก็จะมีนะครับในส่วนของการแสดงโชว์เป็น month หรือว่า year ได้นะครับว่าแต่ละปีเนี่ยรูปภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองนี่หรือว่าจะเป็น all นะครับแต่ว่าในส่วนของ all เนี่ยเราก็สามารถเรียกดูได้เหมือนกันนะครับว่าเป็นฟิลเตอร์เป็น favorite นะครับ edit photo video นะครับหรือว่า screenshot เราก็เรียกดูได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นเมนู view option นะครับเราก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะที่จะเป็น zoom in zoom out นะครับหรือว่า aspect ratio grid นะครับก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันเนาะนี่อันนี้นะครับก็ปัดมาดูเมนูตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็เมนูตั้งค่าอื่นๆนะครับก็กดดูตรงนี้ได้นี่ก็เป็น hidden album นะครับหรือจะเป็น view HDR นะครับก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้หมด ถัดไปกันที่ iPadOS กันบ้างนะครับอันนี้ก็จะพามาดูคร่าวๆเหมือนกันนะครับและสิ่งที่ว้าวที่สุดนะครับของเขานั่นก็คือเครื่องคิดเลขนั่นเองครับทุกคนครั้งนี้เนี่ยถูกเพิ่มเครื่องคิดเลขเข้ามาแล้วนะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบว่าแนวนอนนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นหน้าตาแนวตั้งนี่ปึ้งไป อ่ะแล้วถ้าเครื่องเล็กเนี่ยมันก็จะเล็กกว่านี้นะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็น 12.9 นิ้วเนาะมันเลยรู้สึกแบบว่าบึ้มๆมานิดนึงนะครับอันนี้ก็หน้าตาคร่าวๆประมาณนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถกดพวกเชิงวิทยาศาสตร์ได้นะครับหรือว่าพวกโน้ตคณิตศาสตร์ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ดูพวกประวัติได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะมีประวัติขึ้นมาเนาะสมมติว่า2คูณ5อ่ะบวก3อีกสักทีอ่ะนี่นะครับก็จะขึ้นประวัติมาตรงนี้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นพวกแปลงนะครับค่าเงินบาทนะครับก็ขึ้นมาเหมือนกันเนาะเหมือนกับ iPhone เลยนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับโน้ตคณิตศาสตร์อันนี้ก็จะมีมาเหมือนกันเนาะสมมติว่า2บวก3คูณ5ลบ10เท่ากับเอ้ยมันจะมาอย่างนี้เลยทุกคนมันเก๋มากอ่ะสมมติอีกสักอัน10คูณ5 5คูณ3บวก1ลบ2ไปปึ้งมาเลยทุกคนฉลาดมากนี่นะครับทุกคนมันก็จะขึ้นมาเป็นเทคที่เป็นตัวเขียนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เขาสามารถแก้โจทย์สมการให้เราได้เลยนะซึ่งอันนี้นะครับก็จะเหมาะเลยนะสำหรับใครที่เรียนคณิตศาสตร์แล้วแบบว่าเอ้ยแบบเอามาเช็คคำตอบเท่านั้นนะครับทุกคนไม่เหมาะสำหรับที่แบบว่าครูให้โจทย์มาแล้วแบบเนี้ยอันนี้ไม่เหมาะนะอันนี้เหมาะสำหรับว่าเวลาที่เราคิดแล้วแล้วก็เรามาเช็คคำตอบนะครับว่ามันตรงกับที่เราคิดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆครับโอเคครับทุกคนถัดไปกันที่โน้ตกันบ้างนะครับครั้งนี้เวลาที่เราเขียนตัวหนังสือไปเนาะแล้วแบบบางทีเราอาจจะรีบๆไงแล้วแบบว่าตัวหนังสือมันจะหวัดเขาจะทำการปรับให้เราเนาะแต่ว่าตรงนี้เราต้องทำการมาเปิดนะครับในส่วนของการปรับลายมือของเราเนาะหรือว่า Auto Refine Handwriting ตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราเขียน Auto นี่เขาจะปรับให้เรานะถ้าสมมติว่า text ได้หรือว่า pencil ปึ้ง นี่นะครับเขาก็จะ refine นะครับตัวหนังสือให้เราเนาะทำให้ตัวหนังสือของเราเนี่ยอ่านง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูแบบว่าเป็นตัวหนังสือมากขึ้นนะครับเวลาที่เราอาจจะแบบรีบๆจดรีบๆเขียนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็สามารถแปลงตัวหนังสือมาให้เราได้เลยครับและถัดไปกันที่ freeform กันบ้างนะครับครั้งนี้เนี่ยเราสามารถเลือก section เนาะว่าแบบเราจะแบบดู section ตรงไหนได้บ้างนะครับของบอร์ดสมมติว่าโฟนเปิดมาสักอันหนึ่งนะแล้วครับแล้วก็ตรงนี้มันมี2 section เนาะแล้วก็เราสามารถเพิ่ม section ได้ว่าเวลาที่เราจะแบบกดกลับไปกลับมาเนี่ยอันนี้มันก็จะกดง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็น1 section นะครับแล้วก็ถ้าเราจะดูนะครับตรงนี้มันจะยังไม่มีขึ้นมานะครับเราต้องเพิ่มฉากให้เขาก่อนนะนี่เราก็กดเพิ่มฉากไปมันก็จะทำการ capture แล้วก็ทำการจำเอาไว้นะว่าเนี่ยคือ section ของเขาคือ1ฉากของเขานะครับแล้วถัดมาอันนี้ก็จะเป็นอีก1 section นะครับหรือว่าอีก1ฉากซึ่งเราก็ต้องมากดเพิ่มเหมือนกันนะกดเมนูด้านล่างตรงนี้มาปึ้งนะครับแล้วก็กดเพิ่มฉากเขาก็จะจำฉากของเรานะครับซึ่งมันก็จะง่ายเวลาที่เราต้องการที่จะกลับไปกลับมานะครับนี่ระหว่างฉากเราก็สามารถกดได้เลยเวลาที่แบบว่าโยนไอเดียกันไปโยนไอเดียกันมานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะสามารถจำแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้ทุกคนเวลาที่ใครเขียนแบบแผนผังความคิดแล้วแบบอาจจะมีหลาย section อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่ เรากดสลับไปสลับมาแล้วอะบางทีไม่จำเป็นที่ต้องแบบนี้ไงแล้วก็ลากๆกลับมาอะไรเงี้ยอันนี้กดแค่จะให้มันจำ section นะครับหรือว่าจำฉากของเราแล้วก็กดสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะง่ายมากขึ้นครับและสำหรับส่วนอื่นๆสำหรับ iPad นะครับก็เหมือน iPhone เลยเนาะทั้งที่ในส่วนของการตั้งค่าหน้าจอ Home นะครับที่เราจะสามารถปรับในส่วนของไอคอนเนี่ยเป็นสีมืดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสี tint ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเลือกจิ้มนะครับจากส่วนใดส่วนหนึ่งของหน้าจอนี่สมมติว่าเลือกจิ้มสีน้ำเงินประมาณนี้แล้วกัน เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับตัว wallpaper ของเรานั่นเองเนาะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ notification เองก็ดีนะครับ ที่จะมีหน้าตาคล้ายกับของ iPhone เลยเนาะ นี่ อันนี้เขาก็ถูกเปลี่ยนมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเพิ่มก็กดเพิ่มมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีมาให้เราเลือกใช้งานเยอะเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยตัวเต็มนะครับ มาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมา preview กันแบบเต็มๆกันให้ดูอีกทีนึงนะ นี่ อันนี้ก็สามารถปรับได้เลยนะครับทุกคน แบบหน้าเต็มแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับ iPad OS ครับ และสิ่งที่อัปเดตมาใหม่นะครับสำหรับ watchOS11 เนาะนี่ เราก็สามารถเข้ามาดูนะครับในส่วนของ Training Load ของเราได้ว่าเมื่อเทียบการออกกำลังกายในแต่ละสัปดาห์เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยยังไม่มี Data ในการออกกำลังกายนะ เดี๋ยวถ้าลองใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันดูอีกที แต่ว่ามันสามารถกดดูได้ตรงนี้เนาะอันนี้ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ และถัดไปที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือแอป Vital นั่นเองที่จะมีการแยกแอปออกมาเลยนะ แล้วก็บอกนะครับในส่วนของสถิติของเรานะครับว่าใน 1 สัปดาห์เนี่ยเราต้องโฟกัสอะไรมากขึ้นนะครับนี่นะครับหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเข้ามาหน้ารวมของเขาแล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถกดดูได้ว่า today กับ past 7 day เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับนี่อันนี้ก็จะบอกหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ในส่วนของ heart rate นะครับนี่อันนี้ก็ respiratory นะครับหรือว่าการหายใจของเราเนาะแล้วก็ oxygen blood รวมไปถึงการนอนของเรานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะช่วยสรุปให้เราดูนะครับว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยหรือว่า 7 วันที่แล้วเนี่ยการนอนนะครับหรือว่าออกซิเจน blood ของเราเป็นยังไงบ้าง แล้วเราต้องโฟกัสอะไรบ้างนะครับนี่อย่างวันนี้นะครับของโฟนก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของ heart rate เนาะก็จะสูงกว่าปกตินะครับหรือว่าในส่วนของ overnight vital นะครับนี่เขาก็จะขึ้นมาหมดเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะแล้วแต่คนนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะอันนี้ก็ลองไปดูกันนะครับจะได้โฟกัสสุขภาพของตัวเองมากยิ่งขึ้นครับและถัดไปกันที่ Smart Stack นะครับ ครั้งนี้ก็มี Smart Stack มาให้เราใช้งานเลือกเยอะเลยนะครับสมมุติว่ากด Edit ไปนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมี Smart Stack Suggestion นะครับ อย่างในส่วนของ Translate นะครับ หรือว่าสิ่งที่เราต้องทำเนาะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ หรือว่าจะเป็น Widget Suggestion นะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นมาให้เรานะครับใช้งาน อันนี้ก็ลองไปดูกันได้เนาะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีการใช้งานนะครับในส่วนของ Smart Stack อันไหนบ่อยๆนะครับ ก็สามารถเพิ่มเข้าไปนะครับในหน้า Smart Stack ได้อย่างส่วนของ Vital นะครับนี่ที่มีแอปใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ เราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้ นี่นะครับถ้าเราบวกเพิ่มมาแล้วนะครับมันก็จะถูกเพิ่มมาตรงนี้เลยเนาะอันนี้ก็ลองไปใช้งานกันดูได้นะครับสำหรับใครที่ใช้งาน Smart Stack บ่อยๆครับและถัดมาครับสำหรับการหยุดการทำงานของ Ring นั่นเองเนาะหรือว่า Activity Ring ของเรานะครับเราก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับนี่กดมานี่ตรงนี้ปุ๊บเพื่อหยุดนะครับการทำงานของการตรวจจับเนาะนี่มันก็จะมีเมนูขึ้นมาตรงนี้นะครับว่า pause ring ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเมนูมาให้เราเลือกนะว่าจะหยุดแค่วันนี้ถึงวันจันทร์นะครับหรือหยุดสำหรับเดือนนี้ไปเลยนะครับหรือว่าตั้งค่าเพิ่มก็ได้เหมือนกันนะสมมติว่าโฟลองกด pause for today นะครับนี่มันก็จะหยุดการทำงานไปนะครับสำหรับตัวของ activity ring ของเราครับก็สามารถกด resume ได้เหมือนกันนี่ก็จะกลับมาแล้วนะครับในส่วนของ activity ring ครับและถัดมา Fitness ใน iPhone ของเรากันบ้างนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเราก็สามารถ custom นะครับในส่วนของ Summary ได้เหมือนกันนะว่าเราเนี่ยอยากจะให้เขาโชว์อะไรขึ้นมาบ้างนะครับ กด add เข้ามาได้เนาะว่าจะมีการแสดงนะครับในส่วนของตรงไหนเนี่ยเพิ่มเติมหรือว่าเราเนี่ยอยากโฟกัสอะไรนะครับเขาก็มีมาให้เราเลือกค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับสมมุติว่าเพิ่มการ training load ไปนะครับก็ add card เข้าไปปึ้งก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เลยครับโอเคครับถัดมากันที่ macOS กันบ้างนะครับอันนี้ก็จะทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ macOS ในเวอร์ชันนี้นะครับก็ชื่อว่า macOS Sequoia นะครับครั้งนี้เนี่ยเป็น Developer Beta นะครับซึ่งเขาจะยังไม่มีฟีเจอร์ iPhone Mirroring นะครับซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะยังไม่สามารถที่จะ tutorial ให้ทุกคนดูได้ก่อนนะแต่ว่าก็จะพาไปดูฟีเจอร์อื่นๆนะครับที่เด่นๆเนาะในครั้งนี้เนี่ยที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือในส่วนของ Password App นั่นเองซึ่ง Password App เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ macOS เพียงเท่านั้นนะครับซึ่งสำหรับ iPad iPhone นะครับก็มีเหมือนกันเนาะที่เรา tutorial ไปนะครับอันนี้ก็น่าจะได้เห็นกันแวบๆกันแล้วนะครับซึ่งตัวของ Password เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะว่า Password เนี่ยของเรานะครับเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยหรือว่า Password อะไรต่างๆนะเขาก็จะถูกรวมมานี้ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงรหัส Wi-Fi ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะรวมมาในนี้เลยเหมือนกันครับและถัดไปกันที่ Safari นะครับอันนี้เนี่ยเขาก็ปรับปรุงในเรื่องของความเร็วมานะครับนี่เวลาที่เราเข้าเว็บไซต์อะไรต่างๆนะครับเขาก็จะมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะครับกว่าปกติเนาะและอันนี้นะครับเขาก็ยังเคลมอีกด้วยนะว่า Safari ของเขาเนี่ยมีความเร็วมากกว่า Google Chrome อีกด้วย และที่อัปเดตมาใหม่ในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือในส่วนของ Viewer นั่นเองครับทุกคนอ่ะตรงนี้จะเห็นได้เลยนะว่าเวลาที่เรากดมาแล้วนะครับเขาก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าขึ้นมาให้ดูนะนี่ แล้วก็จะสามารถดูได้นะครับในส่วนของ Viewer ที่มันมีความ clean มากขึ้น อ่านง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนพื้นหลัง background ตรงนี้นะได้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้เหมือนกันนี่ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าแบบฟอนต์อื่นๆมันอาจจะอ่านยากนะครับเราก็สามารถปรับได้เหมือนกันเนาะในส่วนของฟอนต์อันนี้ก็จะมีความอ่านง่ายขึ้นนั่นเองโอเคครับทุกคนและถัดมากันบ้างเนาะนั่นก็คือในส่วนของการโฟ กัสวิดีโอนั่นเองสำหรับการโฟกัสวิดีโอนะครับเวลาที่เราเข้าไปเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่มันมีวิดีโอนะครับอันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกให้เขานะครับขยายขึ้นมาเต็มหน้าจอได้นะครับมันก็จะสามารถทำให้วิดีโอเนี่ยเต็มหน้าจอแบบนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถดูได้อย่างง่ายๆเลยผ่านตัวของ QuickTime ของ Apple นั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับเวลาที่เราดูวิดีโอไปแล้วเนาะแล้วเราอยากจะให้มันเป็น PIP นะครับก็สามารถกดมาได้เหมือนกันแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะครับแล้วมันก็จะออกมาที่หน้านะครับในส่วนของ Windows แบบนี้ได้เลยเนาะแบบง่ายๆนะครับเผื่อใครเวลาที่อาจจะแบบว่าทำอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็อยากจะให้วิดีโอมันเป็นวิดีโอย่อยเล็กๆด้านนอกก็ได้เหมือนกันเนาะหรือว่ากดนะครับในส่วนของหน้าจอด้านนอกมันก็จะเด้งออกมานะแต่ว่าอันนี้เนี่ยอาจจะยังเป็น Developer Beta อยู่นะครับมันเลยไม่เด้งเนาะแต่อันนี้ถ้าสมมติว่าตัวเต็มมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูกันอีกทีหนึ่งครับและนี่นะครับก็คือ FaceTime เวลาที่เราอัปเดตมาใหม่นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยน background ได้แล้วนะครับทุกคนครั้งนี้กดเมนูตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยน background ได้เลยนะตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนี่หรือว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นรูปอื่นๆก็ทำได้เหมือนกันนะครับกดไปที่ตรงนี้เนาะแล้วก็เลือกเป็นรูปตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นเปลี่ยนมาเป็น background แบบนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครมีรูปเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถกดบวกเข้ามาตรงนี้ได้มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นนะครับในส่วนของการเพิ่ม background ด้านหลังของ FaceTime ใน Mac นั่นเองครับ
และสำหรับวันนี้ครับโฟนและทีมงาน mxphone ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ